สวัสดีค่ะวันนี้นะคะแล้วก็จะมาบีบสกุชชี่ Hello Kitty นะคะ ก็บีบแค่2ชิ้นพอนะ เพราะว่า เราขี้เกียจหยิบนะ ก็เดี๋ยวเรามาบีบกันนะคะ ตัวแรกนะคะที่เราจะบีบนะก็คือโดนัทคือพาดะนะ เป็นโดนัทนะคะ อันนี้เป็นรุ่นใหม่นะคะ เป็นรุ่น 2014 นะคะ ก็จะเป็นแท็ก กล้องมอก็ขอโทษด้วยนะ ก็ 2014 ก็ไม่โฟกัสเลยอะ โอเคนะคะ ก็นี่นะ เป็นรุ่น 2014 นะคะ ก็นิ่มนะคะ สโลว์นิดๆนะ กล้องมืดก็ขอโทษด้วยนะคะ นี่ตอนเช้านะคะ ก็เนี่ยค่ะ ก็เป็นประมาณนี้นะอุ้ยตะ แป๊บหนึ่งนะคะ ก็เป็นประมาณนี้นะคะ ก็แพ็กเกจทำเองนะคะ นี่นะ เป็นแพ็กเกจทำเอง เดี๋ยวไปดูชิ้นต่อไปกันเลยนะ ค่ะ ชิ้นต่อไปก็จะเป็นตัวสตรอเบอรี่แบบนี้นะ กล้องมัวมากเบย โอเค เป็น Hello Kitty Fruit Collection ก็จะเป็นแท็ก นะคะ ก็จะเป็นแพ็กเกจ แล้วก็มีลายเซ็นไม่ใช่ <laughs> สติกเกอร์เองนะคะ ก็นุ่ม ค่ะ แล้วก็จะมาดูสไลด์ที่เราทำใหม่ โอเค นี่นะคือสกุชชี่นะคะ เก็บใส่กล่อง ก็จะมารีวิวสไลด์ ที่ทำไว้ ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะ แต่คนละสูตรกันที่เราเคยรีวิว แต่คนละสูตรกันที่เราเคยรีวิวนะ ก็นะ นี่นะคะ ได้ยินเสียงกินไหม ได้ยินเสียงโต๊ะสั่นกับ sorry ด้วย ก็ยืดนะคะยืด เปิดพัดลมอยู่นะขอโทษด้วยนะคะแต่แบบได้ยินเสียงพัดลมอะไรอย่างนี้ มันจะนุ่มกว่าสูตรที่แล้วไงถ้าสูตรที่แล้วมันแข็ง ก็ค่ะ สำหรับวันนี้บ๊ายบาย